กราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน อ่า สัปดาห์นี้คุณจะมาแปลกหน่อยนะ ซึ่ง ผมทำยังไงเห็นไหมมีสามกองนี่ คือผมจะไม่ดูตามรายวันแล้วทุกคน อืมทำไมเหรอ ก็ <laughs> คืออ่ะเอาของอ้างแล้วกันคือ ผมก็อยากลองอะไรใหม่ๆไง อืมเพราะว่า มันจะดูง่ายขึ้นแล้วจะวิเคราะห์ได้ขาดขึ้นทุกคน ถ้าดูแบบรายวันมันจะรู้สึกแบบมันต้องจำกัดเวลาทุกคนรายวัน อืม ดังนั้นผมจะมาลองแบบเอาแบบนี้แล้วกันเห็นเขาทำเยอะ <laughs> ทำเยอะเราก็ต้องเอาบ้างเข้าใจ แต่ก็มันก็ดูประประหยัดเวลาดีทุกคน เผื่อใครแบบต้องการอะไรที่กระทัดรัดก็น่าจะใช้ได้ฮะวิธีการนี้ ซึ่งมันก็ตอบได้เยอะเหมือนกัน อืม แต่จะไม่ลึกเหมือนแบบก่อน ถ้ามีใครไม่โอเคก็สามารถ feedback มาได้นะว่าเอาอันเดิมหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยก็พูดมาได้ฮะ feedback มาได้เลยว่าชอบอันไหน อันนี้อันนี้หรืออันเออมากกว่า ซึ่งอันนี้ผมจะบอกว่าให้ทุกคนเลือกครับผมนะ อันนี้คือการเลือก ผมจะแบ่งให้สามกอง ให้คุณเลือกว่าคุณต้องการกองไหน ซึ่งสามกองนี้จะบอกว่าสัปดาห์หน้าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ แบบรวมๆเลย ไม่ไม่ไม่มีรายวันด้วย วันเกิดอะไรวันไม่มีฮะ มันจะดูรวมๆให้เลย ว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรคุณ ให้คุณเลือกมาเลย อืม ซึ่งมันจะมีกองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สาม สามกองนี้ ให้คุณเลือกมา อืม เดี๋ยวผมจะให้อ่าเวลาคุณเลือกสักหน่อยแล้วกัน แป๊บเดียวเท่านั้น <laughs> เลือกกันมาเลยนะ โอเค มา ถ้าหากคุณเลือกเสร็จแล้วใช่ไหม เรามาเริ่มที่กองที่หนึ่งกันเลย ไป เริ่มกองที่หนึ่งกัน let's go ไปครับ โอเค มาทุกคน มากองที่หนึ่งไอ้กองที่หนึ่งกันดีกว่า ต้องขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะ ไม่รู้เป็นอะไรขึ้นอ๋อแล้วมึง โอเค มาทุกคน เริ่มมากองที่หนึ่งกันเลย สัปดาห์หน้าจะเป็นยังไง โอเค เปิดมาเลยนะ สัปดาห์หน้า อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูกันแล้วกันว่า อือหือหมาครับ โอเคมาช่างเถอะมันเสียงมีหมาเห่าด้วยโอเคเนี่ยก็ดูประมาณนี้แล้วนะทุกคนนะลายมือผมเป็นไง <laughs> ลายมือโคตรสุดยอด โอเค ใบที่หนึ่งตรงนี้หมายถึงตัวตนเจ้าปัญหา ใบที่สองคือเหตุการณ์ของปัญหา เหตุเหตุของปัญหาคือเหตุผลง่ายๆทำให้คุณเจอพวกนี้ไง เออไม่ใช่ปัญหาก็ได้อาจจะเป็นแบบเหตุการณ์ที่คุณต้องเจอ โอเคมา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  โอ้โห แม่งนั้นมันพอดีแบบนะช่างมันถ้ามีเสียงหมาเห่าก็ต้องขออภัยกันแล้วกัน โอเคก็บอกไปแล้วอันนี้เหตุของปัญหาหรือมันก็สิ่งที่มันต้องเจอก็ได้ไม่ต้องไม่ใช่ปัญหาก็แล้วกันคือคุณต้องเจอ อืม แต่การนี้คือการตอบด้วยการแก้ไขของสิ่งบางอย่างถ้าหากคุณแบบเจอปัญหาเหล่านี้ไงแต่ถ้ามันดีขึ้นอาจจะตัวนี้อาจจะเป็นคำแนะนำก็ได้ อันนี้คือสรุปคือสัปดาห์หน้าเป็นยังไงตอนนั้นให้คำถามถามตอบนี้เลยอืม มามาถามดีกว่าอันนี้ปัญหาตัวปัญหาหรือไม่ใช่ว่าตัวคุณนั่นแหละนี่นะในสัปดาห์หน้า Hermit คนที่เลือกกองใบแรกขึ้น Hermit เหรอ Hermit เหตุของปัญหาโอเค Two of Swords อืม ขึ้นมาแล้วนะ โอเค แสดงว่าง่ายๆนะสัปดาห์หน้าคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะตัวคุณอาจจะแบบ อืมอยากแบบรู้สึกอยู่คนเดียวหรือก็แบบการทำงานคนเดียวก็ได้นะเพราะว่ามีปัญหามารุมเร้าเยอะ และแบบ เหมือนกับแบบอืมยังตัดใจสินใจอะไรไม่ได้ต่างๆเลยทำให้คุณเครียดและแบบ อืมอยากอยู่คนเดียวอ่ะเพราะว่ามีปัญหามาเยอะไงกองที่หนึ่ง สัปดาห์หน้าก็ต้องแบบ อืมนั่นแหละเพราะว่ามีปัญหามาเยอะ เนื่องจากความลังเลของคุณก็ได้ความตัดสินใจไม่ขาด ไม่ขาดของคุณอืมทำให้แบบมีปัญหาเข้ามาเยอะแยะ โอ้คนที่เลือกกองที่หนึ่งสัปดาห์หน้า ก็ โดยรวมๆแล้วนะ The Hermit กับเจ็ดไม้ก็คือ ปัญหาที่มาทำให้แบบคุณแบบเครียดมากจนคุณแบบอยากอยู่คนเดียวเลย หรือไม่ก็มีบางสิ่งบางอย่างมารุมเร้าคุณก็ได้นะสัปดาห์หน้า อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือบางสิ่งบางอย่างก็ได้หรืองานหรือไม่ก็ถ้าเรื่องความรักก็มีแบบปัญหามาให้คุณเยอะแยะเลยให้จัดคุณจัดการ แต่คุณก็รู้สึกว่ายังลังเลหรือไม่ก็ ยังตัดสินใจไม่ได้เลยดูดิ อืมแสดงว่าสัปดาห์หน้าคนที่เลือกกองเนี้ยมันก็แบบมีปัญหาเข้ามาเยอะทำให้คุณแบบเครียดก็ได้ มา ต่อไปเดี๋ยวเอาสูงๆหน่อยเออนี่ต่อไปนี่คือไพ่อีกสำรับหนึ่งที่ผมแนะนำนะซึ่งทำไมทุกคนว่ามันดูไพ่เล็กๆเลยก็เป็นไพ่แบบ ไม่ใช่ไพ่จีน นี่อ่าไพ่มันแบบไพ่แท้ไม่แท้ไม่ว่ากันทุกคนมันอยู่ที่คนทำนายมาไพ่นี้มันจะออกแบบน่ากลัวน่ากลัวนะแต่มันก็ไม่น่ากลัวอะไรขนาดนั้นเป็นไพ่ที่แบบน่ารักกันแล้วกันอืม มาต่อไปคำตอบด้วยการแก้ไขปัญหานะที่คุณต้องเจอในสัปดาห์หน้าคนที่เลือกของที่หนึ่ง โอ้โอ้ เก้าดาบ โอเคเดมิเชียน โอ้สาม สามถ้วยแล้วก็สรุปเป็นยังไง The Sun โอ้โห โอเค โดยรวมๆแล้ว ผมคิดว่ากองที่หนึ่งเป็นกองที่แบบอ่านง่ายอยู่นะมันไม่ได้ยากบ้าขนาดนั้น กองที่หนึ่งแน่นอนครับสัปดาห์หน้าที่คุณต้องเจอนะคือความแบบ ความเครียดจากการงานทำให้คุณแบบ รู้สึกแบบอืมโดดเดี่ยวก็แล้วกันแบบไม่อยากทำอะไรแล้วแต่มันแบบมันทำอะไรไม่ได้ทุกคนมันก็ยากเหมือนกัน มา อันนี้คือการแก้ปัญหาหรือไม่ก็คำตอบที่ไพ่จะให้นั่นก็คือ The Magician ก็คือการอืมการแก้ไขปัญหาโดย ประสบการณ์ของคุณ Magician คนนี้อ่านให้แน่ๆคือ คุณเป็นคนที่ทำอะไรได้ตั้งตั้งตั้งใจอะไรก็ทำสำเร็จ Magician แต่คนก็แค่เครียดเท่านั้นแหละกลัวบางสิ่งบางอย่างแบบมันไม่เป็นไปตามแผนหรือไม่ก็แบบ อืมยังไงล่ะ แบบกลัวเครียดนะง่ายๆ อาจจะเกี่ยวกับการเข้าสังคมก็ได้นะสัปดาห์หน้าคนที่เลือกมานี้ แล้วก็อันนี้คือสามถ้วยสามถ้วยนี้คือ การใส่หน้ากากเข้าหากันก็คุณก็บางครั้งก็พยายามแบบกลมกลืนกับอ่าเพื่อนร่วมงานหรือไม่ก็บุคคลที่แบบเข้ามาหาคุณก็ได้นะเพื่อนรอบข้างก็ได้เออไม่ใช่เพื่อนร่วมงานบุคคลที่แบบเข้าใกล้คุณมิตรสหายคุณก็ได้พยายามทำตัวกลมกลืนแบบเอาตัวรอดให้ได้นะและคุณก็คิดกังวลเกี่ยวกับพวกเขาเหมือนกันนะ ซึ่งไพ่ดาบอันเนี้ย มันอาจจะแบบเป็นความเครียดของคุณหรือก็อาจจะเป็นหมายถึงตัวคุณก็ได้ที่ทำให้คนอื่นแบบรู้สึกไม่ดีก็ได้ แต่โดยรวมๆแล้ว ความอ่าความคิดสร้างสรรค์ต่างๆของคุณน่ะการสรุปกันนะการแก้ปัญหานะเอาสรุปเลย <laughs> มันพูดไปเรื่อยๆมันจะยาวเหยียดไป อ่าการแก้ปัญหาง่ายคุณเป็นคนที่ฉลาด อ่าผูกมิตรเก่ง อ่าแต่ก็แบบ ถึงแม้คุณจะมีความเครียดอยู่แต่คุณก็เป็นคนฉลาดไงคุณก็แบบปรับตัวได้ดีเท่านั้นแหละ การแก้ปัญหาง่ายคือพยายามแบบแก้ไขปัญหาด้วยความฉลาดของตัวเอง อย่าเพิ่งทำอะไรผีผาม อืม แต่รวมๆแล้วขึ้น The Sun ทีเนี้ย คุณลอยเหนืออ่า ปัญหาของคุณหรือไม่ก็แบบ The Sun ตัวเนี้ยมันก็เป็นไพ่ที่แบบ เอ่อ The Sun ที่ไม่ใช่ The Sun นะเออเป็นไพ่ที่มีความสำเร็จอยู่นะแต่มันก็ แลกมาพร้อมความยากลำบากนะมันจะไม่แบบสว่างเหมือน The Sun พวกไพ่ Rider Waite ไพ่พวกนี้ก็ The Sun ก็สว่างนะแต่ไพ่นี้มันไม่แบบไม่สว่างอะไรขนาดนั้นไง อืมสรุปแล้วเลือกกองที่หนึ่งนะมันแบบ อ่า มันแบบไงล่ะ <laughs> คือผมก็แบบตื่นตื่นเต้นกับไพ่พวกนี้นะ <laughs> ไพ่พวกนี้มันน่ากลัวดีแหละมันแรงเนี่ยนะประเด็น แต่ผมก็แบบพยายามอ่านไงเออการฝึกอ่านดีกว่าไม่ฝึก ง่ายๆก็การแก้ปัญหาคือใช้ความสามารถของตัวเองเอาชนะความกลัวของคุณก็ได้อืมคุณอาจจะกลัวสิ่งแบบสิ่งที่แบบยังไม่เกิดขึ้นก็ได้จนทำให้คุณแบบ ไม่กล้าแบบไม่กล้าทำอะไรให้คุณแบบกล้าซะเพราะว่าถ้าคุณทำสิ่งใดคุณก็หวังสิ่งนั้นเอ๊ะทำคิดสิ่งใดคุณก็น่าจะได้สิ่งนั้นเพราะว่าคุณก็เป็นคนฉลาด สุดท้ายคุณก็สำเร็จก็ได้อืม ปัญหาคุณก็แค่แบบมีปัญหาเข้ามาเยอะแยะทำให้คุณหวาดกลัวปัญหาเท่านั้น ซึ่งมันก็ ไม่ได้แย่นะอืมสรุปแล้วมันก็เป็น The Sun ด้วย The Sun ทุก แต่ส่วนใหญ่อะ The Sun มันขึ้นว่าดีหมดแต่ไพ่เนี้ยมันก็แบบ อ่าก็อย่าเพิ่งแบบ คิดมากไอ้ <laughs> ก็อย่าเพิ่งแบบประมาทกันแล้วกันเพราะว่าไพ่ตัวเนี้ยมันก็สื่อถึงการแบบคำสอนก็แล้วกันไพ่อีกาพวกเนี้ย Murder of Cloud เป็นไพ่ที่แบบคุณอย่าเลินเล่อในอ่าสิ่งที่คุณได้มาแล้วกัน อืม คุณก็แบบ คิดแบบยังไงล่ะ เฮ้ยไอ้สัตว์ เฮ้ยพอหยิบไพ่นี้ขึ้นมามันรู้สึก ตื่นไพ่อะทุกคน <laughs> มันตื่นไพ่เออ อ่ะพูดง่ายๆคุณก็สำเร็จแล้วกันอืม คิดสิ่งไหนก็น่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีระดับหนึ่งแต่คุณก็ต้องลงมือทำด้วยนะอืม แล้วก็เอาชนะความกลัวของตัวเองให้ได้เท่านั้นล่ะ หน้าไพ่ก็ถือว่าบอกชัดเจนนะทุกคน คนที่กองที่หนึ่ง อืมไม่ได้เยอะมากอุ้ยทำไมมันรู้สึกสั้นๆวะเดี๋ยวเดี๋ยวเจาะลึกก่อนเจาะลึกก่อน เจาะลึกอันนี้ The Hermit ตัวตนของคุณ อืม The Hermit สัปดาห์หน้าก็นั่นแหละนะ อยากอยู่คนเดียวไม่อยากทำงานก็แล้วกันอืม ส่วนอันนี้ปัญหา ปัญหาก็สองดาบกับเจ็ดไม้ ก็คือ ดูดิ อ่า คุณก็แบบ มีปัญหาเข้ามาเยอะที่ผมบอกแล้วช่วงต้นๆนะแล้วก็คุณก็ได้รับบาดแผลมาเยอะๆแต่คุณก็น่าจะผ่านออกไปได้นะ ในการนี้ก็คือการตัดสินใจของคุณที่ไม่แน่วแน่ หรือไม่ก็แบบ การยึดติดกับสิ่งเก่าๆไม่ใช่สิ่งเก่าๆหรอกเป็นแบบสิ่งที่แบบยึดติดกับคุณนะไม่ใช่สิ่งเก่าๆด้วยซ้ำสิ่งที่ไม่ดี ให้คุณตัดออกไปซะ ส่วนนี้คือสรุปของปัญหานั่นก็คือ เอ๊ะสรุป หรือว่าการแก้ไขปัญหานั่นก็คือ การเอาชนะความหวาดกลัวของคุณ หรือไม่ก็แบบ การที่คุณคิดมากแบบอะไรนะแบบมีอะไรเข้ามาหาคุณก็ได้แต่จะเครียดเกินไป ไพ่ก็บอกว่าให้คุณแบบ ยืนหยัดและก็ใช้สมองตัวเองอย่าไปคิดภาพอ่า ที่ยังไม่เกิดขึ้นให้คุณแบบ อืมไพ่เนี่ย The Magician อีกอย่างหนึ่งก็คือ ความฉลาดที่แบบใช้ในทางที่ผิดก็แล้วกัน อืม คุณอาจจะมีความฉลาดของคุณ แต่คุณก็ใช้ในทางที่ผิดก็ได้ทำให้คุณเครียด แต่อันนี้ก็ไม่ใช่นะอืม อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ผมก็ไม่อยากแปลอย่างนั้นไงอืม แล้วก็อันนี้คือสามถ้วยสามถ้วยคือ การแบบอยู่ด้วยกันอย่างแบบสันติสุขโดยการใส่หน้ากากเข้าหากันนั่นก็คือ การแบบปรับตัวก็แล้วกันปรับตัวหาคนอื่น อืม คุณอาจจะเครียดกับการปรับตัวก็ได้เป็นกองที่หนึ่งสัปดาห์หน้า แล้วก็สุดท้าย The Sun The Sun ก็คือ The Sun ทุกคนมันดี แต่ไพ่นี้มันจะแบบ อืม The Sun อันนี้ดูดีมันดูมืดมนจังวะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แหละนะไพ่ก็บอกได้ประมาณหนึ่ง ไม่ได้ประมาณหนึ่งความจริงอ่ะไพ่มันออกตรงมากทุกคน แต่ผมเนี่ยมันตีความไม่ได้มากขนาดนั้นไง กู กูก็ไม่ได้แบบ อ่าผมก็แบบไม่ค่อยแบบชำนาญอะไรขนาดนั้น แต่ก็อยากมาอ่านไงเออ อยากลองอ่านแบบนี้ แต่ว่าตัวตนกองที่หนึ่งก็นั่นแหละ ต้องระวังก็แล้วกัน <laughs> มาต่อไปกองที่สองกันเลย มาคนที่เลือกกองที่สองอันนี้ก็ไพ่เดิมนะกองที่สองเป็นยังไง มากองที่สองตัวตนปัญหาของคุณโอ้ King of Pentacles ตัวตนของคุณ หรือว่าตัวปัญหา อือฮึ โอเค อันนี้เหตุของปัญหา อุ้ย Page of Pentacle โอ้โห Pentacle ทั้งนั้น เออ คนที่ อืมเรียกกองที่สองนี่บอกให้นะสัปดาห์หน้าเงินล้วนๆน้อง <laughs> เงินล้วนๆน่าจะปัญหาเรื่องการเงินมาเต็มๆเลยล่ะ ขึ้นเหรียญล้วนๆเลยทุกคน ไม่มีไพ่ minor ด้วยนะเอ้ยไม่มีไพ่ major ด้วยนะ ขึ้นเงินล้วนๆว่ะ โอเคมา ง่ายๆ อันนี้ตัวตนของเจ้าชะตาหรือไม่ก็ อ่า ตัวปัญหาแล้วกันคือ King of Pentacle น่าจะเกี่ยวกับการบริหารเงินนี่แหละ ซึ่งมันก็เป็นระเบียบดีนะเฮ้ยแต่สัปดาห์หน้าก็ถือว่ารวมๆ คนกองที่สองน่าจะดีนะ ดีแบบดีดีด้านการเงินนะอืม อันนี้สองเหรียญคือการหมุนเงินนะทุกคนนะ คือการจับจ่ายใช้สอยที่แบบเงินมันไม่ใช่ขาดมือนะ มันไม่กึ่งขาดมือเงินแบบเข้ามาปุ๊บไหลไปปั๊บแบบ แบบได้เงินมาปุ๊บไหลไปปั๊บเลย อืม อันนี้คือ Page of Pentacles คือเด็กเหรียญ เด็กเหรียญก็เป็นคนที่แบบ เนิบๆนะ คือแบบยังไงล่ะ เป็นคนที่แบบเชื่อฟังพ่อแม่นะเออเป็นคนที่หัวหัวคิดไวด้วยนะประเด็นเห็นไหมเนี่ย แบบเป็นคน Roblox เนี่ย เป็นคนที่แบบหัวคิดไกล แล้วก็ เป็นคนที่แบบมีจิตใจสร้างสรรค์กันแล้วกัน นั่นก็น่าจะเป็นคนที่อ่อนโยนเหมือนกับคิง เนี่ยเห็นไหมไพ่ไพ่บุคคลเหรียญในไพ่เนี่ยทุกคนใส่ส้นสูงหมดเลยเห็นไหม อันนี้สื่อถึงไม่ใช่เขาเป็นพุทธนะเขาแบบเขาเป็นคนที่แบบ จิตใจนอบน้อมไง เป็นคนที่แบบมีเมตตา อืม เป็นคนที่อ่อนน้อมเหมือนผู้หญิง ไม่ค่อยพูดแรงเท่าไหร่ ถ้ามีเรื่องกันคนนี้ก็ส่วนใหญ่เขาน่าจะยอมนะ อืม แต่น่าจะเกี่ยวกับการเงินนี่แหละเออคนที่เลือกกองเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นน่าจะเกี่ยวกับการหมุนเงิน ดาหน้า มา คำตอบปัญหา โอ้ว่าเข้าไป โอ้ชิต เดี๋ยวขึ้นขึ้นขึ้น อันนี้ The Star นะนี่แหละ The Star The Star อุ้ย Two of อืม two ก็โอเค สองไม้จริงด้วย อือหือ อุ้ยหา Princess เจ็ดเค ทำไมไพ่นี้มันหยิบหยิบได้ไพ่ไม minor มาเยอะเอ้ย major มาเยอะถือว่าช่วยผมได้ดีขึ้นนะ major เพราะว่าไพ่พวกนี้เขามีแบบการสอนฟรีด้วย ใน <laughs> YouTube นะเอ้ยในใน Facebook ผมก็ไปแอบเรียนเข้ามากัน โอเค ปัญหาหรือว่าแบบการแก้ไขปัญหาคือการ อืม การวางแผนทุกคนง่ายๆ อันนี้ไพ่จะบอกว่าตัวคุณนะ ไม่ได้บอกไพ่เขาก็บอกว่าแบบ อ่าให้ทิ้งสิ่งที่แบบผิดพลาดในอดีตก็แล้วกัน ถ้าเกี่ยวกับการเงินก็แบบการใช้จ่ายที่ผิดพลาด หรือไม่ก็การใช้จ่ายแบบตามอำเภอใจก็แล้วกัน อืม ความจริงด้านความรักไม่เด่นเลยนะสัปดาห์หน้าคนที่เลือกกองเนี้ย ไม่เด่นเลย <laughs> แล้วก็อันเนี้ยคือการแบบทิ้งอ่าสิ่งเดิมๆหรือก็สิ่งที่แบบการเงินหนักง่ายๆ การที่แบบทิ้งทิ้งสิ่งไม่ดีไว้ตรงนี้แล้วก็เดินออกไปอย่าหันหลังกลับมา อืม เพราะว่าตัวคุณก็แบบเป็นคนที่แบบปล่อยปละละเลยตัวเองแบบปล่อยให้แบบโชคชะตากำหนดเอง คุณไม่ได้วางแผนอะไรเลยเนี่ย สองอย่างนี้คือสองสองดาบสองดาบกับสองอ่า สองไม้อ่ะ สองไม้อันนี้ก็หมายถึง บุคคลที่แบบทำอะไรที่แบบ ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าคุณก็เหมือนกับหลงทางแล้วกัน และคุณไม่มีแผนอะไรเลย การวางแผนไม่มีเลย สองไม้จะสื่อถึงอย่างเงี้ย อันนี้สองดาบก็หมายถึง อืม คุณก็เป็นคนที่แบบ ปล่อยปละละเลย หรือไม่ก็แบบไม่แบบ ไม่ใช่ปล่อยปละละเลยเป็นคนที่แบบไหนเขาปิดตาอย่างเงี้ยคือคุณทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เกี่ยวกับการเงินก็ได้ นี่แหละจึงทำให้เกิดปัญหา เพราะว่าคุณให้พวกนี้มันแบบ อ่า มันแบบมันจูงคุณไง ก็เหมือนกับนี่อาจจะเป็นคน อ่า คนเอ่อคนรอบข้างก็ได้ หรือไม่ก็คนที่แบบคุณไม่สนิทด้วย คุณก็แบบ อยากให้พวกเขามาชื่นชมคุณก็ได้อย่างเงี้ย เพราะว่าผมจะโยงมาถึง High Priestess เลย High Priestess สรุปนี้คือ คุณก็อย่าแบบสนใจแบบคนรอบข้างมากก็แล้วกัน High Priestess นี้ก็หมายถึงบุคคลที่แบบเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างมาก่อกวนเขาแต่เขาก็บอกว่าสิ่งที่มาก่อกวนหรืออีกาพวกนี้มันก็แค่สิ่งภายนอกที่ทำอะไรคุณไม่ได้ อืมซึ่งมันจะโยงเหมือนกับการเงินมาเลย แสดงว่าคนที่เลือกกองที่สองเนี่ยสัปดาห์หน้าเนี่ย คุณอาจจะมีแววในการซื้ออะไรต่างๆทำให้คุณแบบดูดีขึ้น หรือก็การซื้อบางสิ่งบางอย่างก็ได้ หรือการใช้เงินอืมเพื่อทำให้ตัวเองดูดีขึ้น เพื่อให้ทุกคนแบบรอบข้างนะมองคุณว่าดี ยอดเยี่ยมเป็นคนที่เก่งโดยการใช้เงินนะนะ ซึ่งไพ่ก็บอกว่า อย่าทำอย่างนั้น เพราะว่าแบบมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ให้คุณแบบ ปล่อยแบบทิฏฐิของตัวเองลงบ้าง ลดทิฏฐิตัวเองลงบ้าง อย่าไปสนใจคนรอบข้างว่าจะมองคุณว่าไม่ดีหรือดี การเงินน่ะ คือแบบ เงินถ้าใช้แบบไม่รู้คิดน่ะ มันจะไม่ดีแน่นอนทุกคนเชื่อผม นั่นแหละคนที่เลือกกองที่สองสัปดาห์หน้าก็ต้องระวังการใช้เงินของคุณด้วย จงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีประมาณนั้นไพ่ก็บอกมานี้ แล้วก็การเงินก็หัดวางแผนซะบ้าง อืม <laughs> ไม่งั้นจะเละ โอเค ประมาณนี้แหละนะ คนที่เลือกกองที่สองสัปดาห์หน้า ส่วนใหญ่จะเป็นการเงินล้วนๆเลย การงานก็ การงานก็ต้องวางแผนอ่ะเออง่ายๆ การงานง่ายๆ <laughs> ประมาณนี้แหละ แล้วก็ High Priestess นี่ก็แปลได้อีกอย่างหนึ่งเลยนะ คือการแบบ อืม การที่แบบเฉยเมยกับสิ่งรอบข้างไงเออคุณก็แบบ พึงพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอย่างเงี้ย ก็ได้ คนที่เลือกใบที่สองอืม ปัญหาที่เข้ามามันก็แบบการเงินข้างหลังจงบอก ส่วนการแก้ปัญหาก็บอกแล้วคือการแบบ ทิ้งสิ่งเดิมๆสิ่งที่ไม่ดี เช่นถ้าคุณแบบชอบเปย์คนอื่นอะไรเงี้ยแบบ เอออะไรนะอุ้ย อันนี้สายเปย์แบบเปย์ให้คนอื่นดูดีโอ้ยฉันเป็นคนรวยอะไรเงี้ยก็อย่าเพิ่งทำอย่างนั้น หรือไม่ก็การเปย์บางสิ่งบางอย่างทำให้แบบ มันไม่เกิดประโยชน์ของตัวเองอะง่ายๆ ก็อย่าทำอืมมาต่อไปคนกองสุดท้ายหรือไม่กองที่สามนั่นเอง อันนี้กองที่สามมา มาตัวปัญหาสัปดาห์หน้าโอ้โอ้สิบเหรียญเลยวะ ไม่ไพ่เหรียญออกเยอะนะ โอ้โหสาม สามดาบแล้วก็สุดท้าย หืม สามสามสามเลยทุกคน อืมโอเคสิบเหรียญถือว่า ดูรวมๆแล้วมัน อืม อ๋อ โอเคสิบเหรียญนะปัญหาตอนนี้หรือตัวตนเจ้าชะตาเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การแบบ อืมการโดนสอนหรือว่าโดนแบบโดนฝึกอะไรอย่างเงี้ยโดยผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์ก็ได้ ได้ประมาณนั้นหรือไม่ก็การทำอะไรร่วมกันนี่แหละอืม แต่น่าจะแบบการทำร่วมกันกับผู้ใหญ่แน่นอนกับคนที่ประสบการณ์ อันนี้คือคนที่อยู่ด้านล่างก็เกี่ยวกับอาจจะความกังวลใจของคุณก็ได้นะเพราะว่า อันนี้เป็นเด็กเหรียญเอ้ยไม่ใช่ อันนี้เป็นเด็ก อันนี้เป็นผู้ใหญ่ ส่วนนี้คือคนใช้เหรออืม คุณอาจจะคุณอาจจะกังวล กับอ่าสิ่งที่คุณต้องทำก็ได้ในสัปดาห์หน้า โดยมีผู้ใหญ่เข้ามาร่วมด้วยหรือก็คนที่มีประสบการณ์กว่าอาจจะเป็นน้องก็ได้แต่เขามีประสบการณ์กับคุณไง มาสอนให้คุณ หรือก็อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะเออเพื่อนร่วมงานก็ได้ สัปดาห์หน้าคนที่เลือกกองที่สาม เนี่ยเห็นไหมอันนี้คือเหตุของปัญหา คือการปรับตัวอืม คือคุณอาจจะรู้สึกแบบไม่ค่อยชอบเพื่อนร่วมงานมันก็ได้หรือคนที่แบบเข้ามาหาคุณก็ได้คุณก็รู้สึกแบบกลุ้มใจกับคนที่เข้ามาเงี้ยอืมกลุ้มใจกลุ้มใจกับการปรับตัวเออ กลุ้มใจกับการปรับตัวของคุณก็ได้เพราะว่าสามดาบนี่คือ อืมคือบุคคลที่แบบ โดนดาบแทงแล้วก็แบบไม่ยอมรับความเป็นจริงอะไรเงี้ย แล้วก็แบบยังคนนี้ไปแตะดาบด้วยนะเพราะว่าอยากรู้ว่าไอ้ความเจ็บปวดเนี่ยเป็นของจริงหรือเปล่าอืมคุณก็เหมือนอย่างนั้นแหละ คุณก็แบบ เหมือนกับ อ่าโดนหักหลังก็ได้นะแต่ความจริง มันก็เป็นแค่ความกังวลที่ต้องการแบบอยู่ร่วมกับคนอื่นเห็นไหมสามเหรียญ สามสามเหรียญคือการแบบปรับตัวเข้าหากันต่างคนต่างแบบ อืมทำงานของตัวเองแล้วก็ทำงานได้ดีด้วยอืมแต่คุณแบบรู้สึกแบบ เฮ้ย รู้สึกแบบการปรับตัวครั้งเนี้ยมันยากสำหรับคุณหรือมันก็มันกลุ้มใจสำหรับคุณ มาการแก้ปัญหาดีกว่า ว่าน่าจะด่าแรงมัน <laughs> น่าจะน่าจะแรงนะโอ้เข้าไปอู้ Queen โอเค Queen of Cup จริงด้วยกูว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้วคิดในใจต้องชื่น Chariot แน่นอนไพ่ใบนี้ บอกให้ <laughs> ว่าแล้ว โอ้เรียบร้อยโอเค เอาออก โอเคโอเค ก็สามดาบสามดาบ double สามดาบเลย โอเคมาเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังกันแล้วกันแบตผมใกล้ๆหมดแล้วอุ้ยทำไมมันสั้นจังวะ <laughs> มันสั้นจังอ่ะอืม มันรู้สึกแบบรู้สึกแบบทำแบบ เหมือนจะดีนะแต่แบบรู้สึกว่ามันมันรู้สึก รู้สึกทำไปงั้นๆนะทุกคน <laughs> รู้สึกไม่ดีเท่าไหร่วะทำทำแบบเนี้ยแต่ก็ช่างมันแต่รวมๆแบบมันดีอยู่นะ คำถามตอบแบบนี้เนี่ยว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงเนี่ยมันดีอยู่ มา สรุปนะคำตอบหรือว่าการแก้ไขปัญหาคือ อืม อืมการแก้ไขปัญหาคือ Queen of Cup เหรอ Queen Cup คนนี้จะหมายถึง Queen ที่แบบมีจิตใจแบบ อบอ้อมอารีอย่างง่ายๆการแก้ไขปัญหาคุณให้คุณเปิดใจก็ได้เปิดใจกับเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ย ในการพัฒนาตนเองก็ได้ให้แบบ คุณก็รู้สึกว่าแบบเพื่อนร่วมงานเขาเก่งไงหรือไม่ก็บุคคลต่างๆคนรอบข้างก็ได้รู้สึกว่าแบบเขาเป็นคนที่เก่งเข้าเข้ากันได้ดีคุณก็แบบ คุณรู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวก็ได้ ให้คุณแบบปรับตัวซะให้บอกว่าเนี่ย The Chariot เนี่ยไพ่จะบอกง่ายๆว่าให้คุณอ่ะ คุณอ่ะ จะมีสองอย่างทางเลือกคือคุณจะเป็นแค่คนตัวเล็กๆเฉยๆที่แบบ ไม่ต้องทำอะไรแบบ เป็นแค่แบบคนแบบธรรมดาเออเป็นคนที่ตัวเล็กก็ได้ ปล่อยให้แบบวันวานแบบกลืนกินตัวของคุณไปแบบ ไม่ไม่อยากพัฒนาตัวเองก็อย่าพัฒนาไป ปล่อยมันไป ถ้าคุณไม่อยากพัฒนาจริง แต่ถ้าคุณต้องการแบบ อ่าปักเรื่องอะไรนะแก้ไขปัญหาของคุณให้คุณแบบลุกขึ้นมาสู้ซะให้บันนี้บอกว่าถ้าคุณลุกขึ้นมา ตัวมันอ่ะ จะเป็นแบบพาหนะให้คุณแบบเดินทางไป ก็ได้หรือมันก็แบบมันจะช่วยนะง่ายๆถ้าคุณลุกขึ้นมาสู้อ่ะ คุณอาจจะดีกว่าไม่สู้ เออ ให้คุณลุกขึ้นมาสู้กับปัญหา ถ้าคุณแบบรู้สึกกลุ้มใจคุณก็แบบ อืมเป็นไงล่ะ พัฒนาตัวเองแล้วกัน แล้วก็อันนี้คือ แปดเหรียญแปดเหรียญคือการขยัน อืม ขยันทำงาน แต่ก็อย่าคิดมากเรื่องงานมากเท่าไหร่เออ อันนี้คือหมายถึงการทำงานนั่นแหละ แต่ถ้าคุณเครียดมากหรือว่าทำงานมากเกินไปอาจจะทำไม่ดีต่อผลเสียคุณก็ได้ อืม แต่รวมๆแล้วอ่ะไพ่ก็บอกว่าให้คุณเปิดใจพัฒนาตนเอง ขยันมากขึ้น เนี่ยมึงขี้เกียจวะเนี่ย <laughs> คน เฮ้ย ถ้าคนขยันหยิบกองที่สามได้นี่มันเริ่มไม่ใช่เลยนะถ้าคนขยันหยิบมาแสดงว่า อาจจะแบบเป็นเรื่องอื่นแล้วที่ไม่ใช่เรื่องงานอาจจะเป็นเรื่องแบบความรักหรือก็เรื่องอะไรต่างๆ แล้วกัน ขั้นสุดท้ายบทสรุปคือ สามดาบสามดาบนี่แปลได้ก็คือ การที่แบบ อืม โดนแบบบางสิ่งบางอย่างแทงอ่ะอาจจะเป็นอดีตก็ได้ อดีตแทงคุณก็ได้ เออ เออใช่เนาะมันอาจจะเป็นปมก็ได้พวกนี้อาจจะเป็นปมเกี่ยวกับการทำงานร่วมร่วมกับคนอื่นก็ได้ใช่ไหมเออเนี่ย เออว่ะแปลได้ถูกว่ะการทำงานร่วมกับคนอื่น อืมถ้าเป็นการเรียนก็ ถ้าเป็นการเรียนก็เกี่ยวกับการทำงานกลุ่ม ถ้าเป็นความรักก็เกี่ยวกับเรื่องคนรักก็แล้วกัน อืม นั่นแหละอาจจะเป็นแบบไพ่เนี้ยสรุปก็คือการแบบโดนอดีตทิ่มแทงก็ได้ ซึ่งมันเจ็บแน่นอน อืมไพ่ก็บอกว่าให้คุณแบบ หลุดออก จากอดีตด้วยตนเอง รู้ว่าอดีตอ่ะมันเจ็บ หรือไม่ก็อุปสรรคที่เข้ามามันโหดร้าย แต่ถ้าคุณลุกขึ้นสู้เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วเนี่ยไพ่พวกนี้ลุกขึ้นสู้เลย แสดงว่าคนที่ อ่า คนที่เลือกกองที่สามเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบรู้สึกท้อแท้กับชีวิตก็ได้ หรือไม่ก็รู้สึกแบบมีปัญหากับชีวิตไม่ได้ท้อแท้หรอก อาจจะมีเรื่องปัญหาก็ได้ไพ่ก็บอกว่าให้คุณลุกขึ้นสู้ แล้วก็ปฏิบัติต่อซะ มันจะ ปลอดภัยแน่นอน ไม่ใช่ปลอดภัยดิ มันแบบ <laughs> อ่า มันจะแบบก้าวหน้าแน่นอน อืม แต่ไม่บอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นั้นแน่นอนแน่นอน ถ้าคุณลุกขึ้นสู้แบบปรับตัวตัวเอง เฮ้ยเคถือว่ามันอ่านไม่ค่อยยากนะพวกนี้โดยรวมๆแล้วถือว่าโอเค ประมาณนี้โอเคพระที่สามก็บอกแล้วว่าโดยรวมแล้วการทำงานร่วมกับคนอื่นนะให้คุณแบบก้าวข้ามอดีตของตัวเองซะแบบออกจาก comfort zone ไหนง่ายให้คุณพัฒนาตนเองและการขยัน <laughs> ขยันอีกแล้วให้ไม่อันนี้อาจจะไม่ใช่ว่าขยันก็ได้แบบปรับตัวแบบ ปรับตัวหาคนอื่นก็ได้อืมนั่นแหละ ก็ประมาณนี้แหละสามกอง โอเคเป็นไงบ้างนะทุกคนนะมันเป็นคลิปสั้นๆมันไม่ได้สั้นมากนะยี่สิบสองนาที เอาเรื่องนะแต่ก็ถือว่าประหยัดเวลาผมไปได้ระดับหนึ่งแล้วกัน หรือว่าคุณชอบแบบไหนครับชอบแบบรายวันหรือเปล่านะให้คุณแบบ feedback กันมาได้นะเดี๋ยวขอเก็บไพ่ก่อน โอเคก็ประมาณนี้แหละนะ ไพ่ที่เอามาก็มีไพ่แรงๆนะไพ่ที่ผมตอบเนี่ยไพ่ที่ผมหยิบมามันก็ไม่ได้แรงหรอกมันเป็นไพ่ที่บอกว่าเป็นสายฟาดกันแล้วกันอืม ซึ่งทำไมผมชอบเอาพวกนี้มาก็นั่นแหละ รู้จักเปล่าธรรมะน่ะไม่มีคำปลอบใจน้อง <laughs> ผมเอาไพ่สายฟาดมาก็อยากให้คุณรู้ว่าเอาตรงๆเลยนะอืมปัญหาที่คุณต้องเจอคุณต้องแก้ไขปัญหาด้วยตนเองเท่านั้น ไม่มีแบบ ไม่มีคำอ่อนโยนอะง่ายๆ เหมือนกับรักลูกให้ตีนั่นแหละ รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี แต่ความจริงบางครั้งมันก็ใช้ไม่ได้ผลเหมือนกันนะอืม โอเคก็ประมาณนี้แหละฮะก็ไพ่พวกนี้ก็มีผลมาถึง อาทิตย์หน้าเออ วันอาทิตย์หน้านะไม่ใช่อาทิตย์หน้าวันอาทิตย์หน้า ใครเลือกกองไหนแล้วก็ตรงไหมก็มา feedback นะอืม ซึ่งความจริงอ่ะไพ่ที่ผมมันออกมามันแปลได้หลายอย่างนะทุกคนแต่ผมแปลไม่ถึงจริงๆอ่ะเพราะว่าถ้าผมเห็นไหมขนาดผมแปลแค่นี้ผมยังตะกุกตะกักเลย ซึ่งแบบ อื้อหือกูต้องเรียนมาเยอะต้องเรียนมาเยอะเพราะว่าผมก็ศึกษาเรื่องไพ่นี้ยังไม่ถึงปีเลยเออ คิดเอา <laughs> โอเคแต่ก็เหมือนกับการฝึกนั่นแหละทุกคน ก็เหมือนกับคนที่เขาพัฒนาตัวเองบอกว่าถ้าคุณแบบเรียนมาแต่คุณไม่ลงมือทำน่ะมันก็ไร้ประโยชน์อืมประมาณนี้แหละบอกไว้บอกไว้ โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะโอเคใกล้จะยี่สิบสี่นาทีแล้วรอฮะรอ ยี่สิบสี่โอเคไปละตรงนี้บาย